ช็อกทั้งโลกเมื่อประเทศไทยเปิดตัว Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก รถไฟความเร็วสูงสุดหรูแห่งศตวรรษ ที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการคมนาคมของประเทศไทย แต่ยังทำให้สายตาของผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการขนส่งทั่วโลกต้องจับจ้อง การพัฒนาโครงการนี้ใช้เวลาหลายปีและลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อให้ได้รถไฟที่มีทั้งความเร็ว ความหรูหราและความปลอดภัยในระดับสูงสุดโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟความเร็วสูงธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไทย และสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังยกระดับอุตสาหกรรมการคมนาคมเข้าสู่ระดับโลก Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สามารถวิ่งได้เร็วกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ หรือไปยังเมืองสำคัญอื่นๆ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือความเร็วที่หลายประเทศยังไม่สามารถทำได้แม้แต่ญี่ปุ่นหรือยุโรปก็ตามการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้วิศวกรไทยที่มีความเชี่ยวชาญสูง แต่ยังต้องร่วมมือกับนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางจากทั่วโลก เพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟจะสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำในทุกสภาพอากาศและทุกภูมิประเทศ รถไฟ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก มีความโดดเด่นไม่เพียงแต่เรื่องความเร็วแต่ยังรวมถึงการออกแบบที่หรูหราและทันสมัย ห้องโดยสารถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่เหนือระดับ ทุกที่นั่งได้รับการออกแบบให้สะดวกสบาย มีระบบปรับอากาศและเสียงรบกวนต่ำ พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และห้องอาหารสุดหรูที่เสิร์ฟอาหารไทยและอาหารนานาชาติระดับ ห้า ดาวการตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งไม้หรูกระจกกันเสียงและเบาะหนังที่มีระบบนวดอัตโนมัติ การออกแบบภายนอกของรถไฟยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ไทยผ่านลวดลายและโทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมไทย ทำให้ผู้ที่เห็นไม่เพียงแค่รู้สึกถึงความทันสมัย แต่ยังซาบซึ้งถึงความงดงามของศิลปะไทยในทุกมุมมอง หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ใช้พลังงานสะอาดและระบบแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความเร็วและลดแรงเสียดทาน ระบบรางแม่เหล็กนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้รถไฟวิ่งได้เร็วขึ้น แต่ยังลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนอากาศ ความแม่นยำของระบบนี้ยังสามารถปรับความเร็วได้อัตโนมัติเพื่อรักษาระดับความปลอดภัยสูงสุดนอกจากนี้ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ยังติดตั้งระบบตรวจสอบความปลอดภัยแบบอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับความผิดปกติของราง ระบบเบรกและสภาพอากาศได้ทันทีทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกครั้งปลอดภัยสูงสุด ผลกระทบทางเศรษฐกิจของ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามได้ โครงการนี้สร้างงานให้กับวิศวกร นักออกแบบช่างเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางจำนวนมหาศาล รวมถึงนักวิจัยด้านพลังงานและเทคโนโลยีสะอาด การเปิดใช้งานรถไฟความเร็วสูงนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกของประเทศ เพราะทำให้การเดินทางเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลักสะดวกและรวดเร็วขึ้น การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเช่นนี้ยังเป็นตัวดึงดูดนักลงทุนต่างชาติและนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียมให้เข้ามาในประเทศไทย การพัฒนาระบบขนส่งที่ทันสมัยเช่น Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก จึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจและการตลาดระดับชาติ ในด้านความปลอดภัย Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเหนือชั้นที่สุดในโลก มีระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบป้องกันการชน ระบบตรวจสอบแรงสั่นสะเทือนและอุณหภูมิราง ระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะตลอดเส้นทาง และการตรวจสอบความผิดปกติแบบเรียลไทม์ผ่านศูนย์ควบคุมกลาง ทุกระบบถูกออกแบบให้ทำงานแบบซิงโครไนซ์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายที่สุด นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมพนักงานและผู้ขับรถไฟอย่างเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมืออาชีพ ระบบความปลอดภัยนี้ถูกยกย่องว่าเทียบเท่าหรือเหนือกว่ารถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นและยุโรปหลายประเทศ ความท้าทายในการสร้าง Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เรื่องง่ายการก่อสร้างต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ที่ราบลุ่มแม่น้ำไปจนถึงภูเขาสูง วิศวกรต้องวางรางและสร้างสะพานที่สามารถรับแรงสั่นสะเทือนจากความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง และต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อธรรมชาติ การวางแผนระบบรางและสถานีทุกแห่งถูกออกแบบให้สอดคล้องกับเมืองและชุมชน ทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลักอย่างมีประสิทธิภาพและสวยงาม Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ยังเป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างนวัตกรรมและศิลปะ การออกแบบสถานีแต่ละแห่งสะท้อนเอกลักษณ์ของภูมิภาคนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุท้องถิ่น การตกแต่งภายในด้วยงานศิลปะไทยโบราณ และการจัดแสงสว่างที่ทันสมัยสถานีไม่ได้เป็นเพียงจุดพักรถแต่กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามและทันสมัย ผู้โดยสารที่เดินทางไปยังสถานีแต่ละแห่งจะได้สัมผัสทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและความภูมิใจในเอกลักษณ์ไทย นส่งทั่วโลกต้องจับจ้อง การพัฒนาโครงการนี้ใช้เวลาหลายปีและลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อให้ได้รถไฟที่มีทั้งความเร็ว ความหรูหราและความปลอดภัยในระดับสูงสุดโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟความเร็วสูงธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไทย และสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังยกระดับอุตสาหกรรมการคมนาคมเข้าสู่ระดับโลก Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สามารถวิ่งได้เร็วกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ หรือไปยังเมืองสำคัญอื่นๆ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือความเร็วที่หลายประเทศยังไม่สามารถทำได้แม้แต่ญี่ปุ่นหรือยุโรปก็ตามการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้วิศวกรไทยที่มีความเชี่ยวชาญสูง แต่ยังต้องร่วมมือกับนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางจากทั่วโลก เพื่อให้มั่นใจว่ารถไฟจะสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำในทุกสภาพอากาศและทุกภูมิประเทศ รถไฟ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก มีความโดดเด่นไม่เพียงแต่เรื่องความเร็วแต่ยังรวมถึงการออกแบบที่หรูหราและทันสมัย ห้องโดยสารถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่เหนือระดับ ทุกที่นั่งได้รับการออกแบบให้สะดวกสบาย มีระบบปรับอากาศและเสียงรบกวนต่ำ พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และห้องอาหารสุดหรูที่เสิร์ฟอาหารไทยและอาหารนานาชาติระดับ ห้า ดาวการตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งไม้หรูกระจกกันเสียงและเบาะหนังที่มีระบบนวดอัตโนมัติ การออกแบบภายนอกของรถไฟยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ไทยผ่านลวดลายและโทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมไทย ทำให้ผู้ที่เห็นไม่เพียงแค่รู้สึกถึงความทันสมัย แต่ยังซาบซึ้งถึงความงดงามของศิลปะไทยในทุกมุมมอง หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Erawan Velocity Line สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ใช้พลังงานสะอาดและระบบแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความเร็วและลดแรงเสียดทาน ระบบรางแม่เหล็กนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้รถไฟวิ่งได้